งานเข้าดาราสาวชื่อดังโดนด่าแรงใส่ชุดสีขาวไปงานแต่งหมากคิม สิ้นสุดลงแล้วสำหรับงานฉลองมงคลสมรส หมากปริญ และคิมเบอร์ลี่ ณ ห้องเวิลด์บอลรูม โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นโรแมนติกและสนุกสนานมากๆ มีคนบันเทิงทั้งรุ่นใหญ่เพื่อนพี่น้องไปร่วมงานอย่างคับคั่ง แต่ล่าสุดนักแสดงสาวรุ่นน้องชื่อดัง เจนิส เจนิสตา พรหมผดุงชีพ โดนชาวเน็ตด่าแรงมากในอินสตาแกรม หลังจากโพสต์ภาพขณะไปร่วมงานแสดงความยินดีกับหมากคิม ที่สาวเจนิสใส่ชุดเดรสสีขาว ด้วยความที่เธอไม่รู้ว่าจริงๆแล้วห้ามใส่สีขาวไปงานแต่ง จนเธอออกมาอัดคลิปชี้แจงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแอดยานิสตาบอกว่า ฉันจะมาเล่าความโง่ของตัวเอง ฉันใส่ชุดขาวไปงานแต่งพี่หมากพี่คิม มึงกูเกิดมากูไม่เคยรู้เลยว่าไม่ควรใส่สีขาวไปงานแต่ง ตื่นเช้ามากินข้าวกับที่บ้านพี่น้องก็คือสวดยับเฮ้ยทำไมใส่ชุดสีขาวไปงานแต่งทำแบบนี้ไม่ได้นะ คือพี่ก็เลยบอกว่าถ้าใครใส่ชุดขาวมางานแต่งก็คือนินทาเลยนะ นี่ก็แบบห้า ที่มาเล่าให้ฟังจะมาบอกว่าคือการให้เกียรติคู่บ่าวสาว สำหรับคนไม่รู้ฉันเนี่ยไม่รู้